กลายว่าผิดศีล
อืม
เขาเรียกว่าถ้าอะไรนะ อย่างเหล้าเนี่ยครับ
ค่ะ
คือปกติร่างกายของเราไม่ได้ดื่มเหล้าก็อยู่ได้
ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
อย่างเพศสัมพันธ์กาเมเจ้าชู้ถ้าไม่เจ้าชู้แล้วก็อยู่ได้แล้วไม่ตาย
อืม ค่ะ ใช
ถ้าไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็อยู่ได้บางคนกินแต่ผัก
่ อืม เอาใช่
ก็ยังอยู่ได้
มังสวิรัติก็มี
คือไม่เอาทรัพย์ของคนอื่นมาแล้วก็อยู่ได้ไม่โกงคนอื่นแล้วก็อยู่ได้คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปกติมนุษย์อยู่แล้วที่มันไม่ได้มีการปรุงแต่ง
ถือศีล ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สังเกตดูว่าทั้ง5ข้อเนี่ยนะครับตั้งแต่ปาณาติปาตามาเลยเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งเสริมเข้ามาเพราะกิเลสเรามีกิเลสเลยไปฆ่าเขา
ค่ะ อืม
ไปห้ำหั่นเขาไปทำให้เขาตายไปมีสงครามกันก็เกิดจากโทสะใช่ไหมล่ะที่เป็นสงครามฆ่ากันทำลายล้างกันก็เกิดจากโทสะทั้งสิ้น
อืม ใช่อาจารย์ ค่ะ อืม
นะครับเราอยากได้แล้วก็แต่ของเขามาก็เกิดจากอะไรเกิดจากโลภก่อน
โลภ
นะเราเจ้าชู้เราสัมสอนก็เกิดจากอะไรกิเลสราคะนั่นเอง
อืม กิเลส มากมาก
ทั้งหลายทั้งแหละงั้นเราไปหลอกลวงเขาเราไปเอาทรัพย์ของเขามา
ค่ะ
ก็เป็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหมือนดาราที่เพิ่งออกจากคุกมาเนี่ยก็รู้ๆอยู่ว่าที่เป็นผลกรรมที่ส่งผลทันทีเลย
อืม
เรียกว่าต้องติดคุกแล้วเสื่อมเสียชื่อเสียง
เหมือนกับส่งผลนะปัจจุบันนี้ไงไม่ต้องรอชาติหน้า
ใช่ พ วกเหล้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ
อืม
จะส่งผลในเรื่องของพวกอุบัติเหตุ
ค่ะ
ทั้งหลาย
อืม
ที่ไปเมาแล้วก็ไปชนกันคือถ้าเกิดเราไม่กินเหล้าเราก็อยู่ได้
อืม
หลายคนบอกว่าไม่กินเหล้าแล้วลงแรงตายเลย
โอ้บางคนนี่ขั้นเนื้อขั้นตัวเลยนะไม่กิน
คือเหตุที่เอาเรื่องศีลยกมาพูดเนี่ยเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนที่แบบทำบุญเยอะมาก
ค่ะ
แบบสร้างวัดนู้นวัดนี้เดินทางไปอินเดียเดินทางไปแสวงบุญเขาคิชฌกูฏไปทุกทีไป
อืม ใครบอกที่ไหนดีไปหมด
นั่งสมาธิที่วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญไปหมด
ค่ะ
เลยแต่ว่า
อืม
ยังเป็นเมียน้อยเขาอยู่ <laughs> ยังดื่มเหล้าทุกวันแล้วจะไปแสวงบุญอินเดียทำไมวะ
เอาหลายคนบอกว่าอย่างนี้
ยังมีเมียน้อยอย่างนี้
<laughs> เขาอาจจะคิดว่าอย่างนี้หรือเปล่าทำบุญส่วนทำบุญ
เนาะ
ชีวิตส่วนชีวิตเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขาแบ่งแยกหรือเปล่าอาจารย์
คือจริงๆผมกำลังจะอยากจะสอนทุกท่านว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้คือไม่ถูกต้อง
ต่อให้บุญเยอะขนาดไหนสร้างวัดสักกี่วัดถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่มีศีลก่อนเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้
อืม ค่ะอาจารย์ อื
มันก็ใช้ไม่ได้คือยังไงก็ตกนรกอยู่ดีต่อให้สร้างวัดแต่คุณไปทำแท้งมา
ม ค่ะ อืม
นะบุญสร้างวัดก็ยังไม่ส่งผลอาจจะไปส่งผลที่หลังก็ได้แต่ต้อง
ค่ะ
ตกนรกก่อนอันดับแรก
ตกนรกก่อนอื
นะถ้าไม่ได้ตกนรกในหลังจากความตายก็ตกนรกในใจของตัวเอง
ม ค่ะอาจารย์
ที่ว่าทำไปแล้วก็จะรู้สึกผิดบาปอะไรเงี้ยบางคนทำไปทำแท้งไปไม่รู้สึกผิดบาปก็ตกนรกอยู่ดี
อืม บางคนที่ทำแล้วทำอีกนะ
ใช่ทำได้หลายครั้งนะครับแต่ว่าคือแต่คราวนี้เราก็จะ
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวค่อยไปพูดประเด็นยาวๆเรื่องการทำแท้งที่หลังกันเพราะว่าถ้าเกิดพูดตอนนี้มันก็จะยาวอีก
ได้ค่ะอาจารย์ ยาวไปอีกนะคะอาจารย์
นะก็คือเลยอยากจะเอามาสอนทุกท่านว่าศีลห้ามันเป็นเรื่องของ
อืม
คือควรจะมีมนุษย์ทุกคนควรจะมี
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นประเภทเดียวเลยที่ถือศีลได้ พวกสัตว์
อืม
พวกทานศีลภาวนาเนี่ยครับแต่มนุษย์ทำได้
ที่ทำได้ครบถูกไหมอาจารย์
ใช่ที่ทำให้ครบทานศีลและภาวนาอย่างพวกสัตว์เดรัจฉานก็ยังทำทานไม่ได้ยังอะไรไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะเพราะว่ายังอยู่ในวัฏฏะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เห็นว่าแต่เกิดใช่ไหม
ว งห่วงโซ่อาหารเนี่ยจะต้องมีการล่ากันอะไร
อ่า ค่ะอาจารย์ อืม
เพราะว่ามันต้องกินกันล่ากันเป็นอาหารมันก็จะนับถือศีลข้อที่หนึ่งไม่ได้เลย
ค่ะอาจารย์
นะภาวนาก็ทำไม่เป็น
อืม
นะพวกศีลก็นับถือไม่ได้ใครบอกว่าหมีจำศีลกบจำศีลมันจะได้ศีลมันอันนั้นมันเป็นคำที่คนเป็นบัญญัติเองว่ามันจำศีลไงแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ได้จำศีลมันไม่มีศีลนะครับ
จะผิดหรือเปล่า ค่ะอาจารย์
มันไม่มีศีลก็คือพวกนี้มันไม่มีศีลโดยความที่มันตั้งใจจะนับถือ
อืม ค่ะ
เพราะมันไม่ได้ตั้งใจนับถือแต่มันเป็นธรรมชาติที่มันจะต้องอยู่ในทางมันไม่อะไร
อืม
แต่ถือว่าพวกสัตว์พวกนั้นมันไม่มีศีลห้า
ค่ะอาจารย์
มันมีศีลแปดหรือไม่มีศีลสักข้อเพราะว่ามันไม่ได้ระลึกถึงพุทธธรรมประสงค์
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวหนูจะขอถามอาจารย์หน่อยนะถ้าสมมติว่าถ้าเราเป็นการแผ่เมตตาให้เขาไปเขาจะได้รับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะได้ถ้าเกิดหลังจากที่เขาตายไปเขาอาจจะแบบว่าไปสู่ภพภูมิที่มันสูงขึ้นกว่านี้อย่างเงี้ยนี่เองแล้วก็
อืม
กำลังจะบอกว่าเรื่องของการทำทานเนี่ยบางทีเนี่ยมันทำแทนกันได้
ค่ะ อืม
ฉันทำให้พ่อแม่ที่ป่วยอยู่ทำแทนทำทานแทน
ทำได้
ทำแล้วก็ฝากเงินปัจจัยมาเนี่ยแล้วก็ไปทำสร้างวัดให้เขาฝากปัจจัยมาอันนี้มันทำได้ภาวนาบางทีสวดมนต์แล้วนึกถึงเขา
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอ่า
สวดมนต์ให้คนผู้ป่วยหายก็มีอานิสงส์ก็ทำให้ผู้ป่วยออกจากห้อง
ค่ะ
ICU อย่างที่ผมช่วยหลายๆคนเนี่ย
อืม
อย่างคนป่วยเขาไม่สามารถที่จะ สวดมนต์เองได้แล้วก็สวดมนต์ให้เขาพวกนี้ครับคือการภาวนาการนั่งสมาธิทำแทนกันได้
ถ้าเออ ค่ะอาจารย์ อืม
นะแต่จะให้ดีต้องให้เขาทำเองการทำทานก็ยังทำแทนกันได้บางทีบางกรณีแต่ศีลเนี่ยมันรักษาแทนกันไม่ได้
ค่ะอาจารย์ อืม โอ
มันเป็นเรื่องของเฉพาะคน
้ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะถือศีล ข้อกาเมแทนพี่เบิ้ลนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไม่ได้มันไม่ได้ไง
อ้าวทำไม่ได้เฉพาะตนเฉพาะตน
ใช่ไหม หรือไม่ก็ผมขอฆ่าสัตว์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่เบิ้ลถือศีลข้อที่หนึ่งให้ผมได้ไหมแต่ผมอยากฆ่าสัตว์แล้วพี่เบิ้ลถือปาณาติบาตให้ผมได้ไหมมันก็ไม่ได้คือมันเป็นเรื่องของเฉพาะตนเลย
เอาแต่ ไม่ได้ อืม
พวกการอุทิศบุญอย่างทำทานเนี่ยมันยังอุทิศกันได้
ค่ะ
ถ้าถึงตายไปเป็นเปรตเราไม่ได้ทำบุญอะไรมาเลยยังรอรับบุญจากญาติที่ทำให้เราได้
อืม ค่ะ ที่ส่งให้เราอ๋อ
ใช่แต่ว่าเรื่องศีลมันทำไม่ได้
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งหลายคนเข้าใจผิดมากเลยว่าฉันก็เป็นคนดีของฉันอยู่แล้ว
อืม
เกิดมาไม่เคยฆ่าสัตว์ไม่เคยขโมยของไม่เคยโกหกตอแหลไม่เคยเจ้าชู้
ไม่ อ่าไม่เคยมักหน้าในกา
ไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยอะไรเลยแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนมีศีล
ค่ะ อืม
ผิดนะครับ
พี่แบบไหนอาจารย์
ผิดเพราะว่าจริงๆแล้วการมีศีลเนี่ย ต้องอยู่ที่ความตั้งใจ
อ๋อ
ที่จะนับถือ
ค่ะ
อย่างมุ่งมั่นว่าศีลจะไม่ขาด
อืม
นะครับ
ค่ะนะ
อย่างพวกฝรั่งเนี่ยที่เขาเป็นคนดีอ่ะแต่เขาไม่มีศีลห้านะ
อือฮะ
คือเป็นฝรั่งเป็นคนต่างชาติที่ไม่ได้เรียนรู้ของศาสนาพุทธเนี่ย
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนดีเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบไม่เคยฆ่าสัตว์ไม่เคยเบียดเบียนใครปฏิบัติตัวดีแต่เขาไม่ได้ถือว่าเขามีศีลห้านะครับอันนี้เข้าใจผิดศีลห้าคือต้องเกิดจากการที่เราตั้งใจที่จะรักษา
ปฏิบัติตัวดีอ่า ค่ะอ๋อ อือหือ
อย่างพวกคนป่วยนอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะอาจารย์
เขาก็ไม่ได้มีศีลจากข้อ
อ๋อเหรอ
บางคนนอนเป็นเป็นง่อยแล้วเขา เขาผิดศีลไหมล่ะเขาก็ไม่ผิดศีลใช่ไหมแต่ถือว่าเขาเป็นคนมีศีลไหมครับไม่ได้ถือว่าเป็นคนมีศีลคือนอนป่วยไปแล้วมันก็มาพลาดทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ผิดศีลอ่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่าคิดว่าเขามีศีลนะ
อืม
ไม่ได้นะครับก็คือศีลแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะตั้งใจจะถือศีลก็คือก็ต้องสมาทานศีลห้าทุกวัน
ถือศีลอ่ะใช่ อืม
นี่แหละคือความตั้งใจว่าศีลจะไม่ขาดหรือก่อนนอนก็ยังดี
เอาอย่างนี้อาจารย์บอกว่าแหมเราต้องทำแบบศีลห้าจะได้ครบก็ดีบางคนบอกว่าเออข้อสามฉันทำไม่ได้นะฉันเว้นวรรคได้ไหมอะไรเงี้ยข้อสองโอ้ยยากสำหรับฉันอะไรอย่างเงี้ย
หรือ ใช่ อ๋อเป็น อ๋อถือ เป็นบางข้ออันนี้ก็ถือว่าไม่ได้มันจะมีบางวัดหรือบางพระอาจารย์บางท่านหรืออาจารย์บางคนที่บอกว่าเป็นได้รับเป็นบางข้อได้
ถือบาง อือฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นการเข้าใจที่ผิดนะครับ
เว้นไม่ได้
ไม่ได้ คืออันนี้เราพูดถึงศีลแต่หรือศีลของพระนะเอา
ค่ะอาจารย์
ของฆราวาสธรรมดาก็มีศีลห้า
อืม
นะ ใครคิดว่าตัวเองมีศีลห้าครบบ้างครับ
มีไหมคะ มีบ้าง
จริงๆเมื่อกี้อย่างที่สอนไป
ยิ้มยิ้ม
คือเราไม่ได้ตั้งใจจะนับถือนะแล้วก็แค่ปล่อยชีวิตให้มันไปวันๆมันก็ถือว่าไม่มีศีล
ค่ะ ไปวัน ค่ะอาจารย์
อันนี้ขอให้ทำความเข้าใจใหม่เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ทางนี้อย่างพวกเด็กบริสุทธิ์วัยรุ่นอะไรเงี้ยก็เขาก็ไม่ได้มีศีลนะเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปสมาทานศีลอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเขาทำชีวิตประวันของเขา
ก็ถือว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ยังไม่มีศีล
อืม
ธรรมดาเพราะว่าถ้าเกิดเราสมาทานศีลห้าทุกวันเนี่ยก็มายังพันเตขึ้นมาก่อนแล้วอธิษฐานว่าขอให้ในส่งการสมาทานศีลห้านี้
ค่ะ อืม
นะขอให้เป็นกรอบป้องกันความชั่วซึ่งในหนังสือผมก็เขียนไปหมดแล้ว
ค่ะอาจารย์
ขอให้มาเป็นกรอบป้องกันความชั่วอะไรที่มันนอกเหนือไปจากศีลห้าที่เราจะทำผิดเนี่ยขอให้กระเด็นออกไปจากชีวิตของเราให้หมด
อืม